ำงานก่อน ห้าหกปี
อ๋อทำงานจากตรีแล้วก็ยี่สิบแปดถึงไป่โทที่โน่น
ใช ใช่ ต้องเรียนรู้ทำงานก่อนนะคะ
โทโทสาขาอะไรฮะ
โท marketing ค่ะ
อ๋อเก่งด้วย
แล้วก็ต่อ
เก่งด้วย
แอดมิน
อืม
management นะคะ แล้วก็ แล้วก็เรียนไอทีด้วย
อ๋อ
เอาทุกอย่างแล้วสำเร็จทุกอย่างไหมเนี่ย
แต่ไอ้พวกเนี้ย ก็
ได้
<laughs> คนเรามันจะมี มันจะมีแบบช่วงอายุนะคะ
ใช่
คือบางทีคนเรามันมีขึ้นมีลงเนาะ
ครับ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 
อ่า พอช่วงพอเราครอบครัวเราไอ้นี่ปุ๊บเราก็เหมือนเรากำลังเป๋เนาะ เราก็ต้องเนี่ย
อ่า
ก็อ่ะ
มาเนี่ยเราไม่เอาเป็นว่าชีวิตเนี่ยมีหลาย part เราคุยทั้งเรื่อง
อ่ะ รายรายการเรารายการเราเรื่องส่วนตัวเราเว้นวรรค
เรื่อง
อ่าได้
เราเว้นไว้อ่า
อ่าใช่ไหม
เรามีหลาย part เออค่ะ
อ่าเรามีหลาย part เอาเรื่องอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับรัฐสวัสดิการของประเทศ
อ่า
เมลเบิร์นเนี่ยเขามีอะไรที่ดีอ่าที่
ของออสเตรเลีย
อ่า
มีอะไรที่ดีที่เทียบกับประเทศไทยแล้วอะ
ที่ดีเหรอคะ เอางี้ดีกว่า สมมุติว่าเอาถ้าเราหย่าร้างเอาเอานี่คือจากประสบการณ์ตัวเองเลยดีกว่า
ครับ ครับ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 
เมืองไทยไม่มีอะไรดูแลผู้หญิงเลย
ก็คนละครึ่งไง
ถูกไหมคะถ้าสมมติหย่า
คนละครึ่ง
อ่า สมมุติว่าเขาบอกเขาจะรับรองบุตรอย่างเงี้ยใช่ไหมหมายว่าเขาจะจ่ายให้เราเท่านี้
ครับ
เท่านี้ เท่านี้
อ่า
ถึงเวลาเขาไม่จ่าย
อ่า
อย่างรัฐบาลที่นู่นเนี่ยเขาจะหักได้เลย
อื
แล้วเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีแม่
ม
single mom ทันทีเลย เขาจะไม่ต้องให้เราไปนั่งฟ้องร้อง คือเมื่อไหร่สามีเราสมมติทำงานเดือนละห้าหมื่น รัฐบาลเนี่ยเขาจะหักเลย สมมติหมื่นหนึ่งเพื่อให้ลูกเราแต่ละวันอาทิตย์
เขาบังคับได้เหรอ
ได้ค่ะ ที่นั่นรัฐบาลสามารถดูแลได้หมด
ทั้ง ทั้งเป็นข้าราชการแล้วก็เอกชนด้วยเหรอ
ต้องโอ้โหยิ่งข้าราชการยิ่งง่ายเลยเพราะหักจากการเสียภาษีไงคะ
เหรอ
แล้วก็ให้มาเลยไม่สามารถโกงอะไรได้
อ๋อ
คือเขาดูแล
ครับ
คือผู้หญิงอยู่ที่เนี่ยเมืองไทยอ่ะ
อืม
ผู้หญิงก็ยังเป็นตัวเล็กๆอยู่นะคะ
อืม
หลายๆอย่างกฎหมายก็เหมือนผู้ชายออกอะ
ครับครับครับ
ค่ะ แบบ อ่า ค่าค่าเรื่องตรงนี้
น้อยน้อยคนนะที่จะรู้นะ
อ่า
อ่าดีแล้วดีแล้วคุณคุณอิ่มมาเนี่ยได้เล่าให้
เพราะ อ่า อ่า
เอา
พี่น้องเราฟัง
ค่ะ
นะฮะ
ก่อนที่เปิดโปรแกรมใหม่พี่
ที่คนที่จะไปโกอินเตอร์
พี่
ต้องศึกษาด้วย
ใช่
เนาะ
เขาอยากจะไปทำงานที่นู่น
เปิดเปิดเปิดให้พี่ดูคือแบบ
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีก
พี่อยากเรียนรู้อ่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ถ้าเราไม่ทำถูกต้อง
อืม
แล้วถูกต้องก็ยากอีก
คือคร่าวๆก่อน
ครับ
มันก็
วันนี้
คือ
มี
ระวัง
คุยได้หลาย part แต่ค่าค่า
เขาจะเรียนเข้าไป
มีมีเรื่องอื่นอีกไหมที่
ประสบการณ์ เช่นอะไร
เออ
พี่น้อง
คะ
พี่เปิดมาพี่พี่กด vMix เนี่ยพี่เข้าไปที่โปรแกรม
เราจะได้รับรู้ว่าต่างประเทศเขามีสวัสดิการที่ดี
อ่า เช่นป่วยก็รักษาฟรี
vMix มีขึ้น vMix ใช่ไหม มันคลิก
ก็เหมือนเราแล้วโรงพยาบาลของเขาเนี่ย
คลิกซ้ายเออคลิกซ้ายอ่า
ก็ระดับเดียวกันหมดเลย
มันขึ้นมาอย่างนี้
อืมไม่มีแบบ
ดีมาก
แบ่งโซน
ไม่มีเลย คือเท่าเทียมกัน เหมือนโรงพยาบาลเอกชนเลย
ครับครับครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นเอกชนของเขาก็
อืม
ก็คือแค่ ก็คือจ่ายเพิ่ม ส่วนใหญ่เขาก็จะมี insurance นะคะ มีประกันของเขาอะไรอย่างเงี้ยประกัน
อันนี้คลิกขวาคลิกซ้าย
เขาเขาเขามีเงินผู้สูงอายุป่ะ
เอกชน มีค่ะ
ขวาไม่เกี่ยว
ก็คือสมมุติว่าเราทำงาน ก็คล้ายๆของเมืองไทยมั้งคะถ้าหลักเกณฑ์
ของเราได้หกร้อยหกสิบ
โอเค
อันนั้นเขาได้เยอะกว่านี้ค่ะได้ประมาณเกือบแสนน่าจะประมาณค่ะ
ห้อง มีขึ้นมาแล้ว เข้ามาแล้วอ่า มันขึ้น อันนี้
น่าจะประมาณ
อันนี้
รถอันนี้ก็สีเหลืองยังยัง
หกถึงเจ็ดหมื่นบาทตอนนี้มันยี่สิบบาทแล้วมั้ง
อันเนี้ย ประเทศไทยเนี่ย
รู้สึกว่ามี
หกร้อยบาท
ได้คนแก่ทุกคนแต่ว่าที่
มีคือยัง
หกร้อย
ออสเตรเลียเนี่ยได้ทุกคนไหม
ได้ทุกคน
สมมติมี
คนที่
ค่ะ
ฐานเลย
ไม่ทำงานก็ได้
จบแล้ว
แล้วถ้าสมมติถ้ายังไม่มี
คนไม่ทำ คนไม่ทำงานสมมติตกงาน
ถ้าไม่มีฐาน
ครับ
อย่างเงี้
สมมติมัน
ครับครับ
ยใช่ไหมคะเขาก็จะมีอย่างนี้
จะมีคำว่าคีย์เนี่ย
อ่า
รัฐจะจ่ายให้เป็นเป็นสอง
มันมีกล้อง
week
กล่อง
สอง week จ่ายที
แล้วแล้วอธิบายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอธิบายค่อย
แต่ สมมุติว่าเขาก็จะดูว่าถ้าเกินมันจะมี limit อะนะคะว่าสามเดือนหรือสี่เดือนห้าเดือนอะไรจำไม่ได้
อ่ะสมมติว่า เรียบร้อยแล้ว
ในรายละเอียดนะคะเสร็จเขา
กดที่
อันนี้ตั้งค่าหรือเปล่า
ถ้าเกิดยังไม่ได้งาน
คล้ายๆไอ้
ช่วงที่เอาเงินรัฐบาลใช้อยู่
ของโทรศัพท์
รัฐบาลก็จะส่งว่างั้น you ไปเรียนคอร์สนี้ไหม
กดเข้ามาเลือกเพื่อจะเข้าที่คีย์
เผื่อจะได้หางานแล้วก็เรียนฟรีนะคะคอร์สพวกเนี้ยที่รัฐบาลจัดให้เพราะว่า
กด แล้ว ออฟ เลือกคีย์
ครับ
เพราะยังไงโรงเรียนหรือมหาลัยของที่นู่นยังไงมันก็ระระดับเท่ากันไม่ได้เหมือนบ้านเราว่า
แล้วติ๊ก
ครับครับ
อันนี้กพไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่ก็เลื่อนตามความต้องการว่าจะคีย์ฐาน
เดี๋ยวจะถามเรื่องชุมชนในคนเอ้ยชุมชนคนไทย
อ๋ออันนี้หมายถึงคีย์
community ในที่นู่นอ่า
ในที่นู่นเป็นยังไงบ้างอ่ะเอาสักนิดนึง
มันต้องจดพี่ต้องจดเพราะพี่อายุมากแล้วความ
อ่า ก็ก็ดีช่วยเหลือกันดีมาก
ช่วยเหลือกันดีนะ
จำไม่ดี
ตอนโควิดเนี่ยก็ยังติดต่อก็เอาอาหารไปให้นักศึกษาซึ่ง
คือ มันไม่ไงพี่ลืม
แต่ไอตัวเนี้ย
เป็นโควิดนะคะ
อ่าฮะครับ
สองสามคนเลยอ่ะอ่าก็ไปช่วยเหลือ
ผมยอมรับว่าผอสอนตัวเนี้ยผมจะสอนแบบที่
คนไทยโอเคค่ะส่วนใหญ่เราจะจะมี
ถามมาเลย ผมถามวันละข้อก็ผมบอกแล้ว
จะรู้จักพบปะกันที่วัดไทย
อ๋อ
วัดไทยเนี่ยเหมือนเป็นศูนย์กลาง
ครับครับ
ผอก่อน
ค่ะ
ก็ดูดี
ทำอยู่แล้วปี
ดี
อ่าพี่ชูมี
อืมอืม
เออไม่ใช่
อะไรก่อนที่จะปิดท้าย
พี่ไม่ได้จด
อ่าก่อนที่จะปิด
รายการ
พี่จำอย่างนี้
รายการเนี่ยอ่า
เฮ้ยเนี่ยไม่จด
ผมว่าถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยอิมว่าเป็นยังไงมั่ง
คือการเรียนรู้มันต้องฟังนะ การเรียนรู้ของแต่ละคน
อากาศหรือ
ยังไงก็
ไม่เหมือนกัน
ว่าการ
อย่างบางคนเนี่ยไม่ต้องจดจำ
พบหาเพื่อนฝูงหรือว่า
จำเก่งมาก
ไงก็ดีกว่าอยู่แล้ว
มีเพื่อน
แต่
อะค่ะไม่
ดีกว่าใช่ไหม
บางคนเนี่ย
ว่าจะเป็นอาหาร
จำไว้ก็จำไม่ได้ต้องจดอย่างพี่เนี่ย
อากาศเอออาจจะร้อนไปนิดนึงแต่อย่างน้อยมีครอบครัว
อายุมากแล้ว ต้องจดให้ ถ้า
อ่า
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไงก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วอะค่ะ
จดไม่ได้ไม่จดแล้วกู กูชิบหายไงจดจดเออ
ใช่
เออ
แต่ว่าเรา
เออ
อบอุ่นถ้ามองในแง่นี้นะ
ผมจะมี อ่า
เออ
แต่ว่าคือ
เออผมจดนี่หว่าผมจะมีอย่างนี้
เนื่องจากประเทศไทยอยู่ในช่วงของ
เดี๋ยวเอาเอาเงี้ย
อ่า
ทั้งโควิด
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเนี่ย
ทั้งการเมืองมา
อ่า
สิบสามปี
พี่จดทีละสอง
ใช่
อ่า
ข้อสองข้อสองข้อนะ
ฉะนั้นฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องเราเนี่ยใจเย็น
แล้วก็ค่อยแบบ
พี่ใช่ไหมผม
อ่า
ๆแล้วก็ฟังหูไว้หูตั้งสติให้ดี
โดน
อ่า
ไอ้ว่า
ถูก
นะฮะแล้วก็การทำมาหากินเนี่ย
โต๊ะเนี่ย ผมเขียนใส่โต๊ะอะ
ก็ทำให้เต็มที่
อ่า
นะอย่าท้อท้อแท้นะพี่
ผมจำไหม
อ่า
ชูนะ
มุดยังไง
ใช่อย่าท้อแท้
นี้ เดี๋ยว
เรา
อ่
พี่
ต้องหยุด
าคีย์
ชูช่วง
ฟัง
ยังไง
ท้ายเนี่ยพี่ชูฝากอะไรถึงพี่น้อง
ผมจดใส่โต๊ะเนี่ย
ผมอยากจะฝาก
อืม
ต้องเอาแกงฮอมาลบหมึกเลย
กับคนที่รักประชาธิปไตยนะครับ
ผมลืมว่าผมจดนะแต่ผมไม่ได้จดใส่กระดาษผม
ทุกคนไม่ว่า อยู่ภาค
ไม่
จดใส่โต๊ะ
ไหนอยู่เสื้อสีอะไร
พี่ พี่บอกมาคือ
ก็รักประชาธิปไตยอย่างที่ออกมาที่จะให้ปฏิวัติก็ยังรักประชาธิปไตยจะให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ
คือเราอย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวเรา เราเอารู้สึก เอาเอารู้สึกส่วนตัวเราอย่างพี่บอกพี่ไม่ต้องจดก็ได้เฮ้ย
ก็ยังมีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเขาจะ
กูห้ามจดนะ กูต้องจด
ไปคิด เรื่องไร้สาระ
เพราะการรู้มันไม่เหมือนกัน
อย่างนั้นนะครับ
บางคนก็ชอบอ่าน
แต่เสื้อเหลืองเขายังรักประชาธิปไตยที่ผมพบมาเห็นนะครับที่ผมไปถ่ายทำรายการให้กับคนเสื้อเหลืองเนี่ย
บางคนก็ชอบฟังบางคนอ่านนะอ่านได้ดีมาก แต่บางคนนั่งฟังเฉยๆได้ดีมาก อืม
ฟัง
เขาก็รักประชาธิปไตยเขาก็บอกพวกผมอยู่มาตลอดอ่าที่เขาออกมานี่เพราะเขามีถูกบังคับมาบางคนเขาบอกอย่างนั้นนะครับเขาจำใจ
ไม่เหมือนครูไททัน ได้นะพูดได้นี่พูดได้นี่
ทีนี้โอเค
ต้องมา อันนี้เรื่องจริงนะครับที่ผมไปสัมผัสมาด้วยตัวของผมเองแล้วอิ่มว่ายังไงที่ว่าอิ่มยังไม่เคยออกม็อบหรือว่าได้ออกม็อบมั่ง <laughs> อย่างนี้ดีกว่าลองบอกกับพี่น้องเราดูมั่งสิ
เจอเขาเป็นได้ไหม
ก็ ก็
ความคิดเห็นยังไงว่า
ขอให้ไปโดยสงบมันก็ไม่ผิดถ้าเป็นประชาธิปไตยอะนะคะแต่ก็ไม่อยากเห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงอ่าแต่เห็นด้วยกับการที่เออทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงก็มีสิทธิ์ที่แสดงความคิดเห็นอันนี้เห็นด้วย
อ่า อืม
ก็ ก็แค่นี้ค่ะ
อ่า เอาทีนี้ก็เราก็โอกาสหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่
ได้
อ่าวันนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าพอวรุษมีเรื่องอะไรที่จะรายงานให้กับพี่น้องเราดูครับ
เออผมคงไม่มี
ผมไม่มี
<laughs> เพราะว่าปิดรายการแล้ว
อ่า งั้นเราก็ปิดรายการเลยนะครับ อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ตายแล้ว
โอเค อย่างเงี้ยแหละ
เอ่อ